สวย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะช่วงผีอวดคนนะคะเรามีคนคนหนึ่งอวดซึ่งเป็นคนที่ต้องบอกว่า ถือว่าสวยที่สุดในมอช่วงนี้แล้ว เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งใน สามสิบ คนสุดท้ายผู้ผ่านเข้ารอบเอ่อนางสาว นครราชสีมานะคะ ซึ่งก็ สวยไหมเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะพบกับเขาค่ะ น้องไอซ์ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออายค่ะ
เดี๋ยวให้น้องไอซ์ค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวพนิรักษ์สิงห์โหค่ะ ชื่อเล่นชื่ออายค่ะ เรียนไอทีค่ะ ปีสองค่ะ
อื
มทส
ม คนจังหวัดอะไรคะเนี่ย
โคราชค่ะ
อำเภอค่ะ
สูงเนิน
<laughs> ทำไมถึงเรียนมทสล่ะคะเนี่ย มาไกลมากๆเลย
ค่ะก็แอดมิชชั่นติดที่นี่ค่ะ ก็เลยได้มาเรียนที่นี่
อืมจบมปลายจากเรียนอะไรคะ
ราชสีมาวิทยาลัยสองค่ะ ปัจจุบัน อุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยนครราชสีมาค่ะ
สุดยอดมากๆเลยค่ะส่วนสูงค่ะ
เยี่ยมค่ะ ส่วนสูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรค่ะ
อ่ะ เอาไปทราบน้องเป็นโรคลิ้นเปลี้ยหรือเปล่า
อ๋อไม่ค่ะ
สูงเท่าไหร่นะคะ
ร้อยเจ็ดสิบสี่เซนค่ะ
หนักเหรอคะ
หนักอ่อมอ่อมห้าสิบห้าค่ะ
สัดส่วนค่ะ
สัดส่วนเหรอคะสามสิบสามยี่สิบหกแล้วก็อ่ำสามสิบเจ็ดค่ะ
ดิฉันบอกเลยว่าเอวของน้องอ้ายเท่าคอดิฉันนะคะ ถามหุ่นดีไหมก็ถือว่าไม่สมส่วนเท่าไหร่นะคะอย่างดิฉันนี่ถือว่าสมบูรณ์มากๆเลย
ไม่ ใช่ค่ะ
ดิฉันก็ไม่เข้าใจทำไมกองประกวดมันไม่ชวนดิฉันไปประกวด รู้สึกกดดันไหมคะการผ่านเข้ารอบในครั้งนี้ค่ะ
อ่มก็นิดนึงค่ะ เพราะว่ามีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ น้องอ้ายได้เบอร์อะไรเนี่ย
ได้เบอร์เจ็ดค่ะ
อืม ทีประมาณว่าให้โหวตให้ชีอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าเขามีการโหวต
เบอร์เจ็ดค่ะ ค่ะ เบอร์เจ็ดนะคะ
สมีละบาย
บาย
ทาริตาค่ะทาริตา โหวตให้นางด้วยนะคะ